สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Alambo Channel ครับ วันนี้เราจะมาเล่น Transformer G1 ของภาคญี่ปุ่น Beast Wars 2 God Neptune นะครับ ซึ่ง Beast Wars 2 ของภาคญี่ปุ่นเนี่ย เป็นภาคที่ตัวเอกคือ Leo Convoy แต่ว่าเรื่องราวรายละเอียดเป็นยังไงผมก็ยังไม่เคยได้ดูเลยนะครับ ดูการแปลงร่างนะครับ จากตัวร่าง Beast เป็น หุ่น เริ่มจาก ซี ลากอน ครับ ตรงส่วนหัว จะต้องดึงออกมาซึ่ง งานของเล่นก็ค่อนข้างแข็ง ต้องพยายามดึงด้วยความระมัดระวังนะครับ ถ้าดึงพลาดอาจจะทำให้สินค้า ของเล่นเสียหายได้ นี่ครับเกือบพลาดนะครับ ถ้าพลาดอาจจะหักไปเลยก็ได้นะครับ หลังจากนั้นพับส่วนหางของปลาปีศาจตัวนี้ ลงก็จะได้หัวของหุ่นและ ดึงแขนออกมา ซึ่งขั้นตอนการแปลงของหุ่น ของเล่น Transformer ยุค Original เนี่ย ก็ simple simple แต่ก็มีเสน่ห์ของมันนะครับ ตัวนี้ชื่อ ภาษาญี่ปุ่นจะเรียก สคริเล่ ซึ่งเป็นหมึกเพศหญิง การแปลงก็ค่อนข้าง มีความเสี่ยงตรงนี้ครับที่จะต้องพับ ส่วนหัวเพื่อมาเป็นขา ก็ต้องจับตรงแกนให้ดีๆนะครับ เจ้าสคริเล่เนี่ยมันไปชอบเจ้าสกูบ้า ของทีมงาน Leo Convoy นะและมัก หนีออกจาก ตอนรวมร่างของ God Neptune ทำให้ ไม่สามารถต่อสู้ได้เต็มที่นะครับ เพราะขาดขาข้างซ้ายไป ส่วนเจ้าตัวนี้คือเทอร์เรมันเตอร์ ปลากระเบน ดึงส่วนหัว พลิกกลับแล้วก็ดึงเพื่อมาเป็นส่วนขานะครับ เก็บ พับ คีบกระเบนไปด้านหลัง จากนั้นพับส่วนหางกลับเพื่อให้ส่วนหัวของหุ่นปรากฏ และส่วนขาพับเก็บ เพื่อเป็นแขนของหุ่น ครับก็ เป็นงานเก่าต้องค่อยๆขยับ ตัวถัดมาเนี่ย จะเป็น Sea Phantom ผมเรียกหน้าตาคล้ายปลาฉลามนะครับแต่มีขาส่วนตัวคีบตรงเนี้ยที่ผมบอกว่าผมทำหัก การแปลงส่วนใหญ่ก็คือขยับส่วนหัวให้เป็นขา ส่วนขา ก็จะกลายเป็นแขน แล้วส่วนหางก็จะพับเก็บเพื่อให้เป็นส่วนหัว เกือบทุกตัวเลยนะครับ พับส่วนขาเพื่อให้ เป็นแขนของหุ่น พับส่วนหางลงมา เพื่อให้ ส่วนหัวของหุ่นปรากฏขึ้นมา ในบรรดา5ตัวตัวนี้มีอาการ ล่อแร่มากที่สุดทั้งคีบหัก ข้อขาหลวม ครับ ตัวสุดท้ายหัวหน้าทีมนะครับ Half Shell ถอดกระดองด้านหลังออก แล้วพับขาหลัง พับระวังระวังนะครับผมกลัวหัก มันจะมีตัวล็อกยึดอยู่ แต่ที่จริงปิดไปก็จะพับขึ้นไปได้ครับ พอดีทำหักเราก็เริ่มแยงๆที่จะขยับเขยื้อน จากนั้นพับส่วนขา ของหุ่นลงมานะครับ ตัวนี้บิดแก๊กๆๆค่อนข้าง ดูแข็งแรงมากครับ กับงานของเล่นรุ่นเก่าๆแม้จะดูไม่สมส่วนมากแต่ดูบึกบึน พับส่วนหัว ลงมาเป็นหน้าอก พับขา หน้าลงมาเป็นแขนนะครับ เมื่อพับลงส่วน มือก็จะปรากฏออกมา ด้านหลังจะมีพับส้นเท้าออกมานะครับเพื่อให้หุ่นสามารถยืนได้มั่นคงยิ่งขึ้น ก็เป็นอันครบทีมร่างหุ่นของซีคอน God Neptune ครับ เทคนี้มาถ่ายใหม่เพราะ หลังจากไปค้นคว้าเพิ่มเติมปรากฏว่าผมสลับแขนขาของเจ้า God Neptune กันเลยนะครับ ซึ่งเอาจริงๆตัวเจ้าสเกลตัวนี้ ปลาหมึกหญิงเนี่ย จะถูกกำหนดให้เป็นขาข้างซ้ายของ God Neptune นะครับ และถัดมาคือเทอร์มันเดอร์ปลากระเบน ก็จะเป็นขาขวาของ God Neptune ครับ ซึ่งการแปลงก็คือหดท่อนขาของร่างหุ่นลงไป หลังจากนั้นจะมีชุดขา ของร่างหุ่นรวมมาให้เพื่อเสียบ ครับ พับแขนเก็บให้เรียบร้อย พลิกด้านหลังให้เป็นด้านหน้าขา ส่วนตัวนี้ คือ ซีลากอนนะครับ แต่ ใน ภาษาอังกฤษเขียนโคลากอน C O E L A G O N แต่ฟังสำเนียงที่ในการ์ตูนพูดคือ ซี ลากอน ครับ เป็นแขนข้างซ้าย และตัวสุดท้ายตัวที่มีปัญหาตัวนี้ ตัวปั๊มฉลาม ครับ Sea Phantom จะเป็นแขนข้างขวา ซึ่งของเล่นตัวนี้จะเป็นของเล่นเก่า โอกาสที่จะได้สภาพสมบูรณ์อาจจะมีน้อยลงมาก แต่ก็ยังสามารถหาได้อยู่นะครับ ตัวที่ผมได้มาเนี่ย ขาดอุปกรณ์บางส่วน ถือว่าเจ้าของ ก่อนหน้าที่เก็บมาก็เก็บมาสภาพค่อนข้างดีเลยล่ะครับ มา เจ้า Half Shell นะครับ การพับแขนหุ่น กลับไปอยู่ด้านหลัง ครับ พับตรง น่องบนฮะ เป็นรูปทรงแบบนี้เพื่อให้เป็นส่วนต่อ ขยาย ของหุ่น ครับ จากนั้น ก็ กรอบล่างนะครับส่วนขาข้างซ้ายและขวา ที่เราทำเตรียมไว้ ก็ แขนซ้าย แขนขวา เอาให้ตรงตามเนื้อเรื่องเลยครับ นะ กระดอง ครึ่งหลัง ก็ยึดมาเป็นแผงหน้าอกของหุ่น God Neptune จากนั้นก็จะมี หมวก ของ God Neptune นะครับ เพื่อเป็น ร่างสมบูรณ์ของ God Neptune และยึดดาบเนื่องจากผมไม่มีมือทั้งสองข้างนะผมเลยแปลงด้านขวาเป็น มือแบบ ปากฉลามส่วนด้านซ้ายเอาดาบเสียบเข้าไปเลยนะครับก็พอดูได้ สวยงามระดับหนึ่ง คงจะไม่หาชิ้นส่วนเพิ่มเติมแล้วล่ะครับ สำหรับชื่อตัวละครของ God Neptune นี้ผมพยายามอิงจาก หนังการ์ตูนภาคญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวในตอนท้ายจะแทรก คลิปให้ฟังเสียงของชื่อตัวละคร ให้ชัดๆนะครับ
まずはゴッドネプチューンの体の中心となるリーダーのハーフシェルドム。続いて右腕となるシーファントム。
おー、
そしてこのシーラゴンは左腕となるもん。
うまくできてるわね。
このテラマンダーはゴッドネプチューンの右足となるもん。残りはこのスキューレ。
スクーバ様によこしまな心を抱いてる憎きスキューレね。
まあまあ、このスキューレがゴッドネプチューンの左足になるもん。
うわー、窮屈な格好。